หลายคนครับมักคิดว่าการที่เราเนี่ยเป็นคนดีเอาใจใส่มีความสม่ำเสมอมีความจริงใจกับคู่เดทเราในช่วงแรกเนี่ยแล้วจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าชอบเราตกหลุมรักเราอยากเป็นแฟนกับเราผมบอกเลยครับว่าสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่คนส่วนมากเข้าใจผิดนะครับว่าวิธีนี้คือวิธีที่ work ในการจีบเพศตรงข้ามจริงๆแล้วครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมบอกเลยว่ามันไม่ work เลยกับการจีบเพศตรงข้ามสังเกตดูง่ายๆนะครับว่าการที่คุณทำแบบที่ผมพูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ในช่วงแรกนะวงเล็บในช่วงแรกคุณจะตกอยู่ใน friend zone ทันทีเขาจะบอกว่าคุณเป็นคนดีแต่คุณไม่ใช่คุณจะเจอคำคำนี้บ่อยมากๆผมบอกเลยเพราะอะไรทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นเราเนี่ยครับถูกหล่อหลอมให้เป็นแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับไม่ว่าจะเป็นแบบสื่อต่างๆหนังที่เราดูตั้งแต่เด็กเพลงที่เราฟังตั้งแต่เด็กสื่อโซเชียลต่างๆมักจะบอกว่าคุณต้องเป็นคนดีเพื่อที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วคุณก็เห็นในหนังในละครครับที่พระเอกตื้อนางเอกสุดท้ายก็ได้นางเอกมาเป็นแฟนแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้ตกหลุมรักใครในความดีครับเราตกหลุมรักใครสักคนเพราะเสน่ห์ของเขาซึ่งเสน่ห์ของเขามันอาจจะเป็นความเก่งของเขาคารมของเขาความร่าเริงของเขาบลาบลาบลานั่นไม่เกี่ยวอะไรกับความดีเลยแต่คนเราตกหลุมรักใครสักคนเพราะแบบนั้นครับนั่นคือในช่วงแรกนะแต่ถ้าหากว่าคุณไปถามใครสักคนว่าคุณอยากได้สามีภรรยาที่ดีไหมทุกคนต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าอยากได้สามีภรรยาที่ดีครับแต่พอย้อนกลับไปถามคนนั้นว่าแล้วทำไมคนดีๆมาจีบคุณถึงไม่เอาล่ะเขามักจะตอบว่าอ๋อก็รู้สึกไม่ค่อยท้าทายรู้สึกแบบว่าเขาดีเกินไปกลัวทำเขาเสียใจอะไรแบบนี้มันมักจะเป็นคำตอบแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นเราทุกคนอยากได้คนดีแต่ความดีไม่ได้ใช้ในตอนแรกครับเข้าใจใหม่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมาดูกันครับว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าข่ายคนที่ผมพูดมาด้านบนก็คือคนที่แบบดูดีเกินไปอ่ะหรือว่าดูแบบว่าจีบไม่เป็นอ่ะมาดูกันครับว่าพฤติกรรมไหนบ้างนะที่มันส่งผลคุณไปด้านนั้นนั่นคือคุณเป็นคนที่ทักไปแบบสม่ำเสมอครับเช่น Good morning ครับ Good night ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าหากว่าคุณคุยกับเขาวัน2วันแรกแล้วคุณก็ Good night มาตลอด Good morning มาตลอดอันนี้มันค่อนข้างชัดเจนมากๆว่าคุณเนี่ยพยายามจะจีบเขาแบบจริงๆจังเขาจะรู้สึกได้ทันทีกับการที่คุณทำแบบนี้สม่ำเสมอหรือว่าจะเป็นการคุยไปสักพักหนึ่งแล้วก็อีกฝ่ายยังไม่คิดอะไรด้วยแต่คุณบอกเขาว่าคิดถึงครับคิดถึงค่ะโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณเขายังไม่ทันรู้จักคุณคุณยังไม่ทันรู้จักเขาเลยด้วยซ้ำแต่มีการบอกคิดถึงมีการแบบว่าหวงแหนอะไรกันเกิดขึ้นแล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณตกไปอยู่ในหมวดที่ดีเกินไปหรือขั้นหนักหน่อยนะน่ารำคาญอารมณ์แบบว่าอีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้คุณต้องไปสังเกตตัวเองดีว่าคุณอยู่ในหมวดนั้นไหมนะและข้อที่3ครับก็คือคุณทักซ้ำๆโทรหาถี่ๆพฤติกรรมเหล่านี้ครับมันเป็นพฤติกรรมที่แบบว่าเราไปล้ำเส้นเขาอะทั้งที่เราแบบว่ายังไม่สนิทอะไรกับเขาเนอะเราแค่รู้จักเขาเพียงแป๊บเดียวแต่เราดันไปโทรหาเขาหรือทักซ้ำๆมันไปรบกวนจิตใจเขาไปรบกวนการทำงานการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างมากในช่วงแรกที่จีบกันถ้าหากว่าเขายังไม่รู้สึกอะไรกับคุณต่อให้เขารู้สึกดีกับคุณแล้วการทำแบบนี้บางทียังถือว่าเป็นการล้ำเส้นมากเกินไปเลยถ้าหากว่าคุณไม่มีการตกลงกันชัดเจนและข้อที่4ครับก็คือการที่คุณไปรุกล้ำความเป็นส่วนตัวเขามากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการถามเรื่องส่วนตัวของเขาที่มันลึกๆเกินไปในช่วงที่คุณยังไม่รู้จักกันดีพอ หรือจะเป็นการถามที่อยู่ของเขา หรือขอไปรับไปส่งอะไรต่างๆ แบบนี้สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่คนเราต้องมีความไว้ใจกันระดับหนึ่งเนาะถึงจะสามารถให้สิ่งพวกนี้กันได้ ก็คือความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีแล้วคุณไปลุกล้ำเขาเนี่ยอันนี้แน่นอนว่าเขารู้สึกไม่โอเคคุณแน่นอน และข้อที่ 5 ก็คือสิ่งที่คนเราไม่ชอบที่สุดเลยก็คือความขี้ตื้อครับคำว่าตื้อที่ครองโลกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าฟังแล้วปวดหัว ความขี้ตื้อเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการตกหลุมรักครับมันทำให้เกิดได้อย่างเดียวก็คือความน่ารำคาญ ความรู้สึกว่าอยากบล็อกไม่อยากคุยด้วย อยากจะหนีห่างๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทั้งหมดนี้นะคุณจะจัดอยู่ในหมวดคำว่าดีเกินไป หรือไม่ก็ออก feel น่ารำคาญไปเลย ซึ่งถ้าหากว่าใครเป็นอยู่นะครับคุณต้องรีบแก้ด่วน เพราะอะไรการที่คุณเป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนกับการที่คุณเนี่ยเป็นหนังสือที่เขาอ่านจบเรียบร้อยแล้ว เขาไม่มีอะไรที่ต้องมาลุ้นกับคุณแล้วว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณจะชอบเขาไหมหรือว่าเขาจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อคุณในรูปแบบไหน มันไม่มีอะไรน่าลุ้นต่อไปแล้ว มันชัดเจนไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะเหมือนหนังสือที่เขาอ่านจบแล้วครับซึ่งบางคนเนี่ยไวมากวันเดียวรู้เลย อ่านจบวันเดียว แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่ทันรู้สึกอะไรกับคุณเลย ผมไม่บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ คุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ตอนที่เขาและคุณต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีให้กันจริงๆ หรือเอา safe safe ไปนะถ้าหากว่าเขาทำกับคุณก่อน นั่นแปลว่าคุณก็ทำกับเขาได้เหมือนกัน นี่คือ safe ที่สุด แต่ถ้าหากว่าคุณกับเขายังไม่มีความเป็นอะไรกัน ยังไม่รู้สึกชอบหรืออินอะไรกัน การทำแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ทำแล้วมันไม่ work เพราะฉะนั้นรอให้แน่ใจก่อนค่อยทำเนาะถ้าหากว่าใครเนี่ยครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนประสบการณ์ในเรื่องของการจีบการเดทหรือการสร้างเสน่ห์ตอนนี้ผมมีกลุ่มที่ชื่อว่า dating expert เนาะที่ผมจะสอนเรื่องนี้แบบลงลึกแบบฟรีๆให้คนที่รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาเรื่องนี้เข้ามาจอยใน community นี้ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ในกลุ่มนี้ก็มีคนประมาณเกือบ 20,000 คนแล้วเนาะและกลุ่มนี้เราจะปิดรับคนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับรีบเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับโดยการคลิกลิงก์ข้างใต้นี้หรือว่าพิมพ์คำว่า dating expert ใน Facebook นะครับคุณก็จะหาเจอเลย แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ